เกิดขึ้นในหลายคนฟันธงว่านักร้องเอวเด้งที่ติดหนี้ เป็นเรา
ติดหนี้ด้วยอ่ะ
หนี้ยาเสพติดด้วยไม่ใช่หนี้ธรรมดาด้วย
เอวเด้งแล้วเป็นติดยาด้วยนะครับคือตอน
แล้วก็ติดหนี้ยาเสพติดด้วยคือแบบทุกอย่างก็คือจมหมดเลย
งงไปหมดคือหลายอย่างแล้วก็คือมีเพื่อนส่งมาอยู่ดีๆว่ามึงไปทำอะไรอ่ะแล้วก็เลยเข้าไปดูในโพสต์แล้วก็แบบเอ้านักร้อง หล่อเอวเด้งติดยาติดค่ายาเราก็เลยแบบอ้าวเราใช้คำว่าเอวเด้ง
เออ เออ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 
ในคอมเมนต์ก็เข้าไปอ่าน ความโสดกระปิบกระปอยมาเต็มเลยนะครับเราก็รู้สึกว่าทำไมเอวเด้งมันมีเราแค่คนเดียวใช่ไหมในประเทศนี้แล้วคน
แฮชแท็ก เออเออ เพราะเราจดลิขสิทธิ์ไปแล้วไงว่าเพราะเรา
ด้วยความที่ภาพเรามันเป็นแบบนักร้องเอวเด้งอะไรเงี้ยมันคนก็เลยแบบมองว่าเราแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีนะครับสิ่ง ทุกวันนี้เนี่ยวันๆเข้าแต่ฟิตเนสกับซื้ออกไก่ปั่นนะครับผมถ้าจะติดก็คือติดค่าอกไก่ปั่นกับค่าเทรนเนอร์อันเนี้ย <laughs> ค่า train อะไรเงี้ยก็อาจจะมีพูดเล่นคือติดยาเนี่ยไม่มีแน่นอนไม่เคยคิดว่า จะยุ่งเกี่ยวหรือว่าไม่เคยผ่านประสบการณ์การติดยามาก่อนนะครับแล้วติดค่ายาก็ไม่มีนะครับผมยาพาราอะไรก็จ่ายเต็มตลอดครับ
จริงๆพอเพื่อนส่งไปดูแล้วเข้าไปดูแล้วหลายคนคอมเมนต์เป็นเราเราอะ น้อยใจหรือนอยไหมว่ากลัวคนจะแบบว่าเข้าใจผิด
จริงๆก็นิดนึงแบบ เนี่ยเม้นกันแบบอย่างเงี้ยคือ คนที่เข้ามาดูเขาก็คิดไปแล้วว่าเป็นเราแน่นอนอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่แต่ว่าตอนแรกมีคิดว่าหรือจะเอาซะหน่อย ปรึกษาทนายไหม
อ๋อ
ฟ้องนิดนึงเนี่ยไหมแต่ว่าก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งถ้าแบบคนมันเห็นเราเดี๋ยวเขาก็คงเวลามันก็พิสูจน์เองว่าไม่ใช่เราอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็คงมีแบบคนออกมาบอกเองว่าไม่ใช่เพราะว่าบางคอมเมนต์ก็มีบอกอยู่แล้วว่าไม่มีทางไม่ใช่อะไรเงี้ยก็มีคนมาช่วยบ้างครับ
เพราะว่าถ้านอกจากแฮชแท็กโสดกะปริดกะปรอยแล้วเป็นแฮชแท็กคืออักษรย่อปอนอไปคือผ่าน
ปอนใช่ไหมปอน
เออปอนอก็คือเป็นปออรรณพเลยอ่ะ
ก็นั่นแหละก็เวลาเม้นอะไรก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนึกถึงจิตใจคนอื่นนิดนึงว่าแบบบางทีถ้าเราไม่ใช่คนนั้นอย่างเงี้ยแล้วคนที่เข้ามาเห็นบางทีเขาเชื่อจากครั้งแรกที่เห็นไปแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่แฟร์กับคนที่โดนเม้นหรือโดนกล่าวหาก็ได้ครับผม
เมื่อกี้นึกว่าปอจะบอกว่าเม็นอะไรดูเงินในกระเป๋าด้วยนึกว่าปอเตรียม
ไม่เพราะ
จริงๆ
ฟ้องแล้ว
พี่บอกว่าตอนแรกจะฟ้อง
ก็อยากอยู่นะ อยากอยู่นะ <laughs> อยากอยู่แต่ก็แบบปรึกษากับเพื่อนว่าแบบ เอาไงดีวะหรือว่าจะลองสักครั้งหนึ่งเผื่อได้เงินมากินขนมอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม อืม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 
<laughs> แต่ก็ ยังไม่ได้โกรธถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่เราไงเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า ยังไม่ถึงขั้นเดือดร้อนอะไรขนาดนั้นเพราะว่าก็มีแค่ไม่กี่คนที่มาบอกแต่ว่าถ้ามันมากกว่านี้หรือว่าคนมาโจมตีอะไรเงี้ยทำให้เราเดือดร้อนอันนี้อาจจะต้องมีการดำเนินการ
อืมแต่พอทุกคนเม้นไปในทิศทางเดียวกันสมมติหนึ่งเม้นอันนี้สองเม้นอันนี้ทุกคนก็เลยแบบว่าเหมารวมว่าคือ
เหมารวม แล้วคอมเมนต์ที่เป็น top comment
อ่า
ก็คือ
ความโสด
กระเบียบกระปอย
เออ
ไม่ใช่นะครับ
เออ
ลบเมนต์ให้หน่อย
เออเออ
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวผมจะแคปแล้วนะครับ
เอาคือนี่คือแบบฝากบอกว่า
ฝากบอกก็เวลาเม้นอะไรก็ระวังนิดนึงคือมันไม่แฟร์กับคนที่โดนไม่ว่าเรื่องผมหรือเรื่องคนอื่นนะครับคือถ้าข่าวไหนมันยังไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยเราก็ให้ความเป็นธรรมกับคนที่โดนนิดนึงครับ
อ่ะจริงๆกลัวไหมว่าคุณพ่อคุณแม่จะมาเห็นหรือว่าญาติสนิทที่ญาติผู้ใหญ่ที่เขาแบบว่าเห็นแล้วก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างพ่อแม่อย่างเงี้ยผมว่าเขาไม่เชื่ออยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาก็รู้ว่าลูกเราเป็นยังไงแล้วชีวิตเราเนี่ยนอกจากทำงานก็เข้าฟิตเนสออกกำลังอะไรอย่างเงี้ยมันเราไม่ได้ไปในแนวทางที่จะไปใช้ยาอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าคนผมกังวลกับคนที่ไม่ได้รู้จักกับเรามากกว่าที่เขาจะอาจจะเข้าใจผิดอะไรเงี้ยครับ
อืม คนที่แบบว่ารู้จักเผินๆว่านี่คือปอ อรรณพอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปตีความ
ใช่ใช่แล้วท่าทางเราก็ดูดีดๆไงไม่รู้ไปโดนยาตัวไหนไม่รู้เปล่าใช่แน่เลยอะไรเงี้ย
ก็ อาจจะทุกๆ4 ชั่วโมงอย่างนี้เหรอพาราอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรเงี้ยเราก็แบบกลัวว่าคนจะเข้าใจผิดครับ
พอคนที่เขาไม่ได้มาฟังเราวันนี้เราติดภาพไปแล้วปออยากจะบอกอะไรเขามาที่รู้สึกว่าตัดสินกับจากดูแค่เพียง account ใน account เดียว
ผมก็รู้สึกว่า เวลามีกระแสหรือข่าวอะไรไม่ว่ากับใครก็ตามก็ลองพิจารณาแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่ออะไรทั้งหมด 100% เวลาเราเห็นอะไรอย่างน้อยก็ฟังหูไว้หูก็ดีมีพื้นที่เผื่อใจไว้ให้เราแบบ
อธิบาย
อธิบายบ้างก็ดีครับผม
เออเพราะอย่างบางคนก็มาแก้บอกว่าถ้าเขาติดยาแต่มันเขามีซิกแพคล่ะ
เออหรือว่ามันช่วยได้ไหม <laughs> เนี่ยอยากจะถอดให้ดูเลย
ยาติด โอ้ย
พยายามทุกวันเนี่ยเข้าฟิตเนสเมื่อคืนก็ไปมา
เออเออ เออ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 
มันก็ไม่ใช่เราแน่นอนครับผม confirm ได้
แต่มัน ยังไม่กระทบกับงานของเราใช่ไหม
ไม่ได้กระทบแต่ว่าแค่อาจจะมีเพื่อนที่เขาเห็นโพสต์เขาส่ง มาถามบ้างว่ายังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าเขาไม่หยุดในแง่ของการฟ้องหรือในแง่ของการแจ้งความเราจะมีดำเนินการมา
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะดำเนินการอะไรครับแต่ว่าถ้ามันทำให้เราเดือดร้อนหรือว่ากระทบต่อการงานเราอะไรก็อาจจะมีครับผม
อืมโอเคครับขอบคุณครับพี่ปอ
ขอบคุณนะครับ ไม่ได้ติดยานะครับเอวเด้งอย่างเดียวแต่ยังไม่ติดยา
แต่เขาบอกนักร้องหล่อนะ นักร้องหล่อเอลเด้ง
ก็ยังรู้สึกดีนิดนึงที่แบบคนคิดว่าหล่อคือหมายถึงเราได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เออ